สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวกล้อง Compact จาก Sony ที่มีอายุเกือบ สิบ ปี และกล้องตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นกล้องที่ทุกคนเนี่ยตามหากันให้ควักเลยนะครับ และกล้องตัวนี้ครับก็คือกล้อง Sony Cybershot อาร์ เอ็กซ์ วัน อาร์ Mark ทู นะครับ กล้องตัวนี้นะครับเปิดตัวมาตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ตุลา สองพันสิบห้า นะครับ ปีนี้ก็คือ สองพันยี่สิบห้า แล้วก็คืออายุเนี่ยเกือบ สิบ ปีแล้วนั่นเองนะครับทำไมกล้องตัวนี้ยังเป็นที่ตามหาและยังเป็นที่น่าสนใจของใครหลาย ๆ คนอยู่ แล้วต้องบอกเลยนะครับในตอนนั้นเนี่ยกล้องตัวนี้เนี่ยถือเป็นกล้องที่ Sony เนี่ยอัดเทคโนโลยีเข้ามาแบบว่าจัดเต็มมากๆ ไม่ว่าจะเป็นช่อง อี วี เอฟ แบบ Pop up แบบนี้ แล้วก็จอที่เป็น tilt screen แบบนี้มี Phase Detection และ Contrast Detection ทำงานคู่กัน แล้วก็กล้องตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นซีรีส์สุดท้ายของ อาร์ เอ็กซ์ วัน ทั้งหมดนะผมก็คือตัวแรกคือ อาร์ เอ็กซ์ วัน อาร์ เอ็กซ์ วัน อาร์ แล้วก็ อาร์ เอ็กซ์ วัน อาร์ Mark ทู เนี่ยเป็นตัวสุดท้ายในซีรีส์ อาร์ เอ็กซ์ วัน ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า Sony เมื่อไหร่จะออกซีรีส์นี้มาอีกนะครับ และนอกจากนั้นแล้วนะครับ กล้องตัวนี้เนี่ยยังได้เลนส์ Sonnar ที่มีชื่อเสียงของ Carl Zeiss มาอยู่บนนี้ด้วยนะครับ ก็คือได้เลนส์ สามสิบห้า Sonnar เอฟ สอง T Star อยู่บนนี้ด้วยนะครับทำให้กล้องตัวนี้เนี่ยมีขนาดที่เล็กมากๆนะครับ และที่พูดมาทั้งหมดนี้ครับผมทำให้กล้องตัวนี้เนี่ยเป็นกล้องที่หลาย ๆ คนตามหาแล้วก็จับตามองนะครับผมสำหรับคนที่ถ่ายภาพท่องเที่ยวหรือว่าถ่ายภาพเครดิตผู้คนตามท้องถนนนะครับก็กล้องตัวนี้เนี่ยเป็นกล้องที่ดีมากๆเลยตัวหนึ่งทีนี้เรามาดูหน้าตาของกล้องแล้วก็การจับถือกันเลยดีกว่า อย่างแรกก็คือกล้องมีขนาดที่เล็กมากๆ ก็คือมันเป็นกล้อง compact ตัวหนึ่งเลยนั่นเองที่มีเซ็นเซอร์ขนาด full frame นะอยู่ในแพ็กเกจขนาดนี้ถือว่าเล็กมากๆ เลนส์ไซส์ Sonnar สามสิบห้า เอฟ สอง T Star ครับผมขนาดบางมากๆ เทียบกับ body และตัวเลนส์กับเซ็นเซอร์เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันชิดกันมากๆทำให้กล้องเนี่ยมันทำได้แบบว่าสั้นด้วยเช่นกันนะครับ ที่ตัวกล้องก็คือจะมีปุ่มชัตเตอร์ มีปุ่มปรับโหมดอยู่ด้านบนนะครับ ปุ่มค่าชดเชยแสงนะครับ แล้วก็ด้านข้างก็คือจะมี ช่อง ยู เอส บี นะครับ ช่องเสียบไมโครโฟน แล้วก็ช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ นั่นเองนะครับ ส่วนด้านขวาเนี่ยก็จะมีปุ่มนะครับสำหรับกด Record วิดีโอให้เป็นปุ่มแยกตรงนี้เลยนะครับ ด้านหน้าจะมีปุ่มปรับโหมดในการโฟกัสนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Single เอ เอฟ นะครับหรือว่า Continue เอ เอฟ แล้วก็มีโหมด Manual Focus ด้วยตรงนี้เช่นกันนะครับ ที่ตัวเลนส์เนี่ยจะมี Aperture Ring มาให้นะครับแบบนี้ แล้วก็เสียงคลิกเนี่ยต้องบอกเลยว่าแน่นมากๆ แล้วก็ที่ตัวหน้าเลนส์ครับผมจะมีตรงนี้ครับข้างๆแหวนโฟกัสเนี่ยจะมีเป็นแหวนปรับโหมด macro มาให้นะครับ ก็คือถ้าเกิดเราต้องการถ่ายอะไรเนี่ยที่ใกล้กว่า ศูนย์จุดสาม เมตรนะเราสามารถปรับมาที่โหมด macro ตรงนี้ได้นะครับแล้วจะทำให้เราโฟกัสได้ใกล้ขึ้นไปอีกนะครับ แต่ตัวนี้ต้องระวังนะ เพราะว่าเวลาที่เราถ่ายอะไรใกล้ๆแล้วเนี่ยแล้วยกกล้องขึ้นมาถ่ายอย่างอื่นเนี่ยเราจะไม่สามารถโฟกัสได้นะเราต้องหมุนออกมาจากตัวโหมดนี้ก่อนนะครับ เราถึงจะโฟกัสตรงนั้นได้นะครับ อย่างต่อมานะครับก็จะมีคำว่า อาร์ เอ็กซ์ วัน อาร์ ด้านหน้าอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนิ้วชี้ แล้วก็มีคำว่า อาร์ เอ็กซ์ วัน อาร์ Mark ทู อยู่ด้านหลัง ตรงนี้เลยนะครับ ส่วนปุ่มด้านขวาเนี่ยก็คือมีมาให้ครบถ้วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ่ม เอ แอล เอฟ เอ็น แล้วก็วงล้อหมุนปรับโหมดนะครับที่เราสามารถกดคลิกเข้าไปได้ด้วยเช่นกันนะ มีปุ่มเมนูปุ่ม delete รูป ปุ่ม playback อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมี dial สำหรับปรับ speed shutter อยู่ข้างๆกันด้วยเช่นกันนะครับทำให้กล้องตัวนี้เนี่ยเราสามารถปรับทุกค่าเนี่ยได้จากตัวกล้องเลย ก็คือปรับ F ที่แหวนด้านหน้า ปรับค่า speed shutter ได้ที่ด้านข้างตรงนี้นะครับชดเชยแสงอยู่ตรงนี้ก็คือมันมีความเป็น tactile ก็คือมันมีปุ่มให้ปรับมี dial ให้ปรับอยู่ค่อนข้างเยอะ เราสามารถ control กล้องตัวนี้เนี่ยได้โดยแทบไม่ต้องผ่านเมนูเลยนะครับ และด้านบนตัวนี้ครับผมที่ทำให้พิเศษกว่ากล้อง อาร์ เอ็กซ์ วัน รุ่นอื่นนะก็คือมันมีช่องมองภาพอยู่ตรงนี้ครับผมก็คือเราสามารถเนี่ยกดขึ้นมาปุ๊บแล้วก็เอาตาไปมองครับผมก็จะเป็น อี วี เอฟ อยู่ตรงนี้เลยนะ มีความละเอียดอยู่ที่ สองจุดสามหก ล้าน dot นะครับ ซึ่งความละเอียดเนี่ยสูงมากๆนะครับ แล้วก็จอด้านหลังเนี่ยยังสามารถทิวขึ้นได้ด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้ครับ อี วี เอฟ ตรงนี้กับจอหลังที่ทิวขึ้นได้เนี่ยจะมีเฉพาะในรุ่น อาร์ เอ็กซ์ วัน อาร์ Mark ทู เท่านั้นนะสำหรับกล้อง สอง รุ่นก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือ อาร์ เอ็กซ์ วัน และ อาร์ เอ็กซ์ วัน อาร์ เนี่ย ตรงนี้เนี่ยจะมี flash pop up นะครับผม แต่ว่าตัวนี้เนี่ย อาร์ เอ็กซ์ วัน อาร์ Mark ทู จะไม่มี flash pop up นะครับ จะเป็นช่องมองภาพตรงนี้แทนนะครับสำหรับแบตเตอรี่ของกล้องตัวนี้นะ เนื่องจากมันเป็นกล้อง compact เก่ามากๆแล้วนะ ก็คือมันจะมีแบตตัวนี้ครับผม เอ็น พี บี เอ็กซ์ วัน นะ ซึ่งแบตตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นแบตที่ตัวเล็กมากๆ ความจุไฟค่อนข้างน้อยนะทำให้กล้องตัวนี้เนี่ยสามารถถ่ายภาพนิ่งเนี่ยต่อแบตหนึ่งก้อนนะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ ภาพนะครับ ถ้าเกิดเราใช้ อี วี เอฟ ถ่ายตรงนี้จะทำให้ภาพที่ได้เนี่ยน้อยลงไปอีกนะครับ ก็คือแบตเนี่ยต้องบอกเลยว่าแบตคือความจุน้อยมากๆคือการใช้งานแบตเตอรี่เนี่ยคือต้องมีแบตหลายๆก้อนจริงๆสำหรับผมนะนะก็คือเวลาออกไปเที่ยวหนึ่งวันเนี่ยก็คือต้องมีแบตหนึ่งก้อนอยู่ในกล้องใช่ไหมแล้วก็ต้องมีแบตสำรองเนี่ยอีกสามก้อนอยู่ในกระเป๋าเตรียมไว้นะครับเพื่อให้เพียงพอกับการออกไปถ่ายข้างนอกหนึ่งวันนะครับส่วน เอส ดี card นะก็คือใช้เป็น เอส ดี card ปกติเลยนะครับก็เสียบอยู่ตรงข้างๆแบตเตอรี่ตรงนี้เลยสำหรับกล้อง compact การเสียบอยู่ตรงนี้ก็คือถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับข้อเสียก็คือเวลาที่เราใช้ขาตั้งกล้องเนี่ยเราไม่สามารถดึงการ์ดหรือว่าเปลี่ยนแบตได้นั่นเองนะครับตัวนี้ซึ่งก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่า body มันเล็กมากๆอยู่แล้วนะครับแต่ว่าตอนใช้งานจริงนะครับเนื่องด้วยขนาดเนี่ยที่มันเล็กมากๆแล้วก็ grip เนี่ยก็คือแทบไม่มีเลยมีแค่ที่รองนิ้วโป้งให้ตรงนี้หน่อยเดียวนะครับทำให้เวลาถือเนี่ยสำหรับมือผมเนี่ยที่มันใหญ่ครับถ้าเกิดว่าถืออย่างเงี้ยโอเคก็ไม่มีปัญหามันจะค่อนข้างถือยากนิดนึงผมก็เลยจะมีตัวช่วยนะก็คือเป็น grip นะครับผมแล้วก็เป็นตัว thumb up สำหรับรองนิ้วโป้งนะครับเดี๋ยวผมจะเอามาใส่ให้ดูนะครับสำหรับผมก็จะมีเคสหนังตัวนี้นะครับก็มาใส่เข้าไปครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็คือจะมีหน้าตาที่หล่อดูดีขึ้นมาแล้วก็จะมีที่เกี่ยวตรงนิ้วกลางนิ้วนางนะครับทำให้จับได้ถนัดมากขึ้นนะครับและนอกจากนั้นแล้วเนี่ยผมจะมี thumb up นะครับสำหรับรองนิ้วโป้งตรงนี้ด้วยนะครับเสียบเข้าไปก็จะเป็นอย่างนี้เนี่ยมีที่รองนิ้วโป้งนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยพิเศษหน่อยก็คือมันจะมีที่รองนิ้วโป้งให้สองขยักนะครับรองข้างนอกก็ได้ข้างในก็ได้นะครับตอนที่เราถือถ่ายว่าจะดักได้แบบไหนนะครับโอเคก็ประมาณนี้เลยครับหน้าตาก็ดูดีขึ้นมาเลยแล้วก็จับถือง่ายขึ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคของเจ้ากล้องตัวนี้กันต่อเลยนะครับ ก็คืออย่างแรกเลยเนี่ยก็คือเซนเซอร์เนี่ยของเขาเป็น บี เอส ไอ ซีมอส Sensor Full Frame ขนาด สี่สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ ก็คือสูงมากสูงเทียบเท่ากับ Sony เอ เจ็ด อาร์ Mark ทู ในสมัยนั้นนะครับ แล้วก็ยังสามารถเลือกปรับ เอ เอ Filter ได้ด้วยนะว่าจะให้มีหรือไม่มี เอ เอ Filter นะครับ ไอ เอส โอ เนี่ยสามารถปรับได้ตั้งแต่ ร้อย ไอ เอส โอ นะครับไปจนถึง สองหมื่น หมื่นห้าพันหกร้อย ไอ เอส โอ และยังสามารถปรับขยายเพิ่มได้ตั้งแต่ ห้าสิบ จนถึง หนึ่งแสนสองพันสี่ร้อย ไอ เอส โอ กันเลย ส่วนระบบโฟกัสเป็น Hybrid เอ เอฟ นะครับ ก็คือจะมี Face Detection อยู่ทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบเก้า จุด ทำงานร่วมกันกับ Contrast Detection อีก ยี่สิบห้า จุดนะครับ ส่วนขนาดหน้าจอด้านหลังนะผมที่เป็น Tilt Screen ตรงนี้เนี่ยก็คือจะมีขนาดอยู่ที่ สาม นิ้ว ความละเอียด หนึ่งจุดสองสาม ล้าน dot นะครับ และสเปคของวิดีโอของเจ้ากล้องตัวนี้นะก็คือสามารถถ่ายได้ที่ Full เอช ดี หกสิบ เฟรม per sec หรือว่าถ้าเกิดว่าถ่ายเป็นแค่ เอช ดี เจ็ดร้อยยี่สิบ เนี่ยจะสามารถถ่าย frame rate ได้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม per sec นะครับ ในส่วนของชัตเตอร์ตัวนี้นะครับก็คือชัตเตอร์เนี่ยเป็น blade shutter นั่นหมายความว่าเราสามารถ sync flash เนี่ยได้ที่ speed เท่าไหร่ก็ได้นะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะมีข้อจำกัดอยู่หน่อยก็คือถ้าเกิดว่าเราถ่าย speed shutter สูงๆอ่ะสูงสุดของเขาเนี่ยได้ที่ หนึ่งต่อ สี่พัน นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเรา sync flash เนี่ยตัวนี้จะจะสามารถ sync flash ได้ที่ หนึ่งต่อ สองพัน นะครับก็คือถือว่าเยอะมากๆแล้วนะครับและตัวเลนส์ที่ติดมาก็คือเป็นเลนส์ Zeiss Sonnar สามสิบห้า เอฟ สอง มีชิ้นเลนส์เนี่ยทั้งหมด แปด ชิ้นแบ่งเป็น เจ็ด กลุ่ม แล้วก็ยังมีเลนส์ Aspherical ให้ด้วย สาม ชิ้นนะครับในนี้ค่า F เนี่ยสามารถปรับได้ตั้งแต่ เอฟ สอง จนถึง เอฟ ยี่สิบสอง เลยนะครับ และ coating ตัวนี้นะครับผมก็คือได้ coating ของ Zeiss T-Star มานะครับและที่ตัวเลนส์นะครับก็จะมี blade รูรับแสงอยู่ทั้งหมด เก้า ใบนะครับ แล้วก็โหมด auto focus เนี่ยก็คือจะมีอยู่ สอง แบบนะ ก็คือเราสามารถปรับเป็นโหมด macro ได้ด้วยนะครับ ก็คือโหมด macro เนี่ยเราสามารถถ่ายใกล้ตั้งแต่ ศูนย์จุดสอง เมตร จนถึง ศูนย์จุดสามห้า เมตรนะครับ แล้วก็โหมดถ่ายปกติเนี่ยก็คือ ศูนย์จุดสาม จนถึง Infinity นะครับตามตรงนี้เลย และกล้องตัวนี้นะครับยังสามารถใส่ฟิลเตอร์หน้าเลนส์ได้ด้วยนะครับ มีขนาดอยู่ที่ สี่สิบเก้ามิลลิเมตรนะ ก็สามารถหา hood หรือว่าหาฟิลเตอร์มาใส่ได้เลยนะครับ และทั้งหมดที่ผมพูดมานี้นะครับก็คืออยู่ใน body และเลนส์คู่กันเนี่ยมีน้ำหนักอยู่เพียง ห้าร้อยเจ็ด กรัมเท่านั้นนะครับทำให้กล้องตัวนี้เนี่ยมีขนาดที่เล็กมากๆ แล้วก็เหมาะมากครับสำหรับการพกไปท่องเที่ยวหรือว่าพกพาไปถ่ายรูปข้างนอกนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูภาพที่ได้จากเจ้ากล้องและเลนส์ตัวนี้กันเลยนะครับ ก่อนอื่นก่อนจะไปดูภาพกันนะ ก็ต้องบอกเรื่อง auto focus ก่อนว่า auto focus เนี่ยโอเคมันมี Hybrid Detect แล้วก็จริงมี Face และ Contrast Detect แล้วก็จริงเนี่ยแต่ว่าต้องบอกเลยว่ามันคือเทคโนโลยีเมื่อเกือบ สิบ ปีที่แล้วนะ เพราะฉะนั้นก็คือการทำงานในระบบ auto focus เนี่ยจะทำงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่เทียบกับกล้องสมัยใหม่เนี่ยไม่ได้ เพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยขนาดนี้ถือว่าเก่งแล้วนะครับสำหรับผมเนี่ยเวลาใช้งานเนี่ยก็คือจุดกลางและ recompose เนี่ยก็คือสามารถทำงานได้รวดเร็วพอสมควรนะแต่ว่าเรื่องการจับตาจับหน้าอะไรพวกนี้เนี่ยจะยังทำได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับจับหน้าได้แต่ว่ายังไม่เร็วนะเพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยต้องเทียบเท่ากับกล้อง เอ เจ็ด อาร์ Mark ทู นะซึ่งการ detect ต่างๆเนี่ยก็คือถือว่าทำได้ยังไม่ดีนะสำหรับผมแล้วเนี่ยใช้จุดกลางและ recompose เนี่ยถือว่าโอเคแล้วครับตัวนี้ที่มาดูภาพกันเลยนะผมเนี่ยภาพเนี่ยก็ต้องดูจากที่เลนส์เป็นหลักนะ เพราะว่าเลนส์เนี่ยก็คือเป็นเลนส์สามสิบห้า Sonnar เอฟ สอง นะที่ที่ตัว Sonnar เนี่ยแน่นอนครับมันจะมีความไม่ perfect ที่ดูดีอยู่นะครับก็คือมันจะเป็นเงี้ย bokeh ครับมันจะมีความวนๆอยู่ทำให้ subject ตรงกลางเนี่ยมันดูเด่นขึ้นนะครับแล้วจุดที่โฟกัสเข้าเนี่ยก็คือถือว่าทำได้ดีเลยนะครับโอเคประมาณนี้ bokeh ด้านหลังนะครับอาจจะไม่ได้กลมใหญ่เท่าไหร่เพราะว่ามันได้ F แค่ที่ เอฟ สอง นะครับทีนี้ผมลองถ่ายให้เบลอไปเลยดูว่า bokeh เนี่ยเวลาเราถ่ายเบลอได้จริงๆเนี่ยเราจะเห็น blade aperture ของมันไหมนะครับอ่ะลองดูครับนี่ผมหรี่มาที่ เอฟ สองจุดแปด นะเห็นไหมเราจะเห็นเป็น blade aperture อยู่พอสมควรนะแต่ว่า โดยรวมๆแล้วเนี่ยไม่มีครับผมถือว่า bokeh เนี่ย smooth ดีเลยนะครับ จะเห็นบ้างในบางจังหวะนะ แต่ว่าต้องหาจริงๆถึงจะเจอนะ เวลาใช้งานจริงไม่เห็นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าพยายามถ่ายให้เจอมันก็จะเจอได้เช่นกันนะครับ โอเค ที่มาดูเรื่องชาร์จกันบ้างนะครับว่าเลนส์ตัวนี้มีความคมไหมนะครับ ซูมไปที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ยความคมที่ เอฟ สอง นะ ถือว่าดีมากๆเลยครับ เนี่ยซูมไป สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เห็นลายสกรีนอ่านตัวเลขทั้งหมดชัดเจนนะครับผม แต่ว่ามีแค่ที่ขอบเนี่ยที่มีอาการฟุ้งอยู่เยอะพอสมควรนะครับ แต่ความคมใช้ได้ แต่ว่ามันจะมีฟุ้งๆอยู่นะครับ รอยยับของกระดาษรอยสกรีนยังพอเห็นได้อยู่นะครับ แต่ว่าความคมตรงกลางเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันคมมากแล้วตั้งแต่ F แรกนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องขอบมืดกันบ้าง เลนส์ตัวนี้มีขอบมืดอยู่พอสมควรนะ แต่ว่าแน่นอนครับเราสามารถแก้ไขขอบมืดได้ในโปรแกรมเช่นกันนะ ขอบย้วยมีนะผมก็คือตรงกลางเนี่ยมีความนูนขึ้นมาชัดเจนขอบเนี่ยมีความโค้งเข้าแบบนี้อยู่นะครับสำหรับกล้อง compact ขนาดนี้เนี่ยตัวนี้คือโอเคแน่นอนมันถือว่ารับได้ครับสำหรับเอาไปถ่ายท่องเที่ยวถ่ายตามท้องถนนเนี่ยคือถือว่าโอเคครับถือว่าไม่ไม่แย่ก็คือเป็นการถ่ายสนุกสนุกเนี่ยตัวนี้ถือว่าโอเคแล้วนะครับแต่ว่าจะเอาไปรับงานเนี่ยอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับผมแน่นอนครับถ้าเกิดหรี่ F ลงมาตรงกลางก็จะมีความคมขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ขอบภาพเนี่ยที่สว่างขึ้นด้วยเช่นกันนะแต่ว่าถ้าเกิดเราหรี่ F ลงไปแล้วเรื่อยๆเนี่ยขอบภาพเนี่ยก็จะยังไม่สว่างขึ้นมาหมดเลยซะทีเดียวนะครับก็ยังมีขอบมืดอยู่ด้วยนะครับต่อมาครับเรามาดูเรื่องของ flare กันบ้างนะครับเลนส์ตัวนี้เนี่ยได้เป็นเลนส์ Carl Zeiss Sonnar นะแต่ว่าแน่นอนครับ character ของ flare เนี่ยอาจจะไม่เหมือนกับ Sonnar ที่เป็นต้นฉบับจริงๆนะเพราะว่ามันไม่มี flare สีรุ้งขึ้นมานะครับเราลองมาดูกันก่อนว่า flare หน้าตาเป็นไงนะครับอ่ะ flare จะเข้ามาจากด้านขวานะ มาแล้ว นี่เลย แบบนี้ครับผม flare ก็ประมาณนี้ครับผมก็ถือว่าควบคุมได้ค่อนข้างดีนะครับ อ่ะผมลองเปิดไฟแรงขึ้นนะครับอันนี้ ว่าเห็น flare ชัดไหม อ่ะนี้ผมเปิดไฟที่ยิงเข้ามาแรงขึ้นไปอีกนะครับ โอเคครับเริ่มเห็นเขียวๆขึ้นมาตรงช่วงกลางๆนะแต่โดยรวมแล้วนะครับก็คือถือว่าทำได้โอเคนะครับสำหรับกล้องและเลนส์ที่มีขนาดเล็กขนาดนี้นี่อันนี้ชัดชัดขึ้นนะ ประมาณนี้เลยครับ โอเคก็ขึ้นอยู่กับว่าชอบไม่ชอบนะอันนี้อาจจะตัดสินแทนไม่ได้นะครับต่อมาเรามาดูเรื่องของการใช้งานจริงแล้วก็การออกไปถ่ายจริงๆกันบ้างนะครับนี่หน้าตาก็เป็นประมาณนี้สวยๆนี่ผมใส่ฮูดเพิ่มไปด้วยนะครับโดยรวมครับผมเลนส์กับกล้องเนี่ยมีความคมและโฟกัสที่ไวใช้ได้เลยนะครับ เนี่ยก็ไปถ่ายแบบ candid ผู้คนตามท้องถนนนะครับสร้างสรรค์หรือไม่สร้างสรรค์ก็ไม่รู้ไปตัดสินใจเอาเองนะครับ อ่ะประมาณนี้ โดยรวมแล้วก็คือเป็นกล้องที่ถ่ายสนุกตัวหนึ่งเลยนะครับก็ไม่แปลกใจที่หลายๆคนเขาถึงตามหากัน อ่าวันนี้เนื่องจากกล้องครับผมมันมีขนาดที่เล็กแล้วก็พกพาง่ายเวลาที่เราออกไปถ่ายเนี่ยก็คือคนเนี่ยจะไม่สังเกตเราเท่าไหร่ก็คือเรา มันไม่เหมือนกับการพกกล้องใหญ่ๆออกไปถ่ายคนเนี่ยจะเห็นแล้วเราถือกล้องมาคนก็จะมองแต่ว่าพอกล้องมันตัวเล็กครับผมเวลาที่เราไป snap ไปถ่ายเงี้ยคนก็จะไม่สนใจเราเท่าไหร่โดยเฉพาะไปถ่ายในสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยเพราะว่ากล้องเนี่ยที่มันมีขนาดเล็กและ compact มากๆเนี่ยคนก็จะไม่ซีเรียสกับเราเวลาที่เราเอาไปถ่ายเท่าไหร่นะครับโอเคผมถ่ายวิวถ่ายอะไรใช้ได้แล้วก็ด้วยระยะเลนส์ที่มีระยะสามสิบห้าเนี่ยก็คือถือว่าเป็นระยะที่ถ่ายสนุกเลยนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูภาพถ่าย portrait กันบ้างนะครับ เรามาดูเรื่องของการเบลอฉากหลังกันบ้างนะสำหรับการถ่ายคนนะครับ ถ้าเราถ่ายคนครึ่งตัวเนี่ยครึ่งตัวประมาณนี้ ตั้งแต่หัวจนถึงเอวนะครับ ก็สามารถเบลอฉากหลังได้ประมาณนี้เลย อันนี้ผมเปิดไปที่ เอฟ สอง แล้วนะ แล้วก็ความคมเนี่ยในจุดที่โฟกัสเข้านะครับ ถือว่าทำได้ได้ดีนะครับ นี่ประมาณนี้ความคมคือคมเลย คมใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ฉากหลังเนี่ยที่มีการ separate ที่โอเคครับผม ไม่ไม่ถึงกับ separate ได้มากมายเท่าไหร่ เพราะว่า F มันได้แค่ เอฟ สอง นะ แต่ว่าการเบลอฉากหลังเนี่ยถือว่าทำได้ดีแล้วนะครับ สามารถแยก background ได้ดีแล้วนะครับ มุมนี้กันบ้าง อันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ดูอันนี้กันบ้างครับผม อันนี้เรามาถ่ายเต็มตัวที่ เอฟ สอง นะครับ ดูว่า background เบลอได้ประมาณไหนนะ ก็ประมาณนี้ครับผม อาจจะเบลอได้ไม่เท่าไหร่นะ เนี่ยซูมเข้าไปโฟกัสเข้าก็เข้าชัดเจนนะครับ เบลอก็ได้ประมาณนี้ ซี เอ ครับผม Chromatic Aberration มีไหม มีนะครับผม เห็นชัดเจนตรงนี้นะครับ นี่กลางคืนก็ถ่ายได้ เอฟ สอง ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ถ่ายกลางคืนอาจจะปรับ ไอ เอส โอ สูงนิดนึง แต่ ไอ เอส โอ ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย สามพันสองร้อย เนี่ยถือว่ายังรับได้อยู่นะครับ Noise คือถือว่าทำได้ดีอยู่นะครับ และด้วยขนาดเซ็นเซอร์นะครับที่มีขนาดถึง สี่สิบสอง ล้านพิกเซลเนี่ยทำให้เราถ่ายมาแล้วเนี่ยเราสามารถ crop ได้ค่อนข้างเยอะอยู่นะ อย่างภาพนี้เนี่ยจริงๆเราผมถ่ายมาประมาณนี้ แล้วผมก็ crop เข้าไปประมาณนี้ก็คือทำให้เราสามารถ crop แล้วก็มีความยืดหยุ่นในการใช้งานไฟล์ได้มากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของราคาแล้วก็ความน่าใช้ของเจ้ากล้องตัวนี้กันนะครับ ก็คือกล้องตัวนี้เนี่ยโซนี่เขาเปิดตัวมาตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ตุลาปี สองพันสิบห้า นะ ก็เกือบ สิบ ปีแล้ว ในตอนนั้นเนี่ยโซนี่เปิดตัวมาที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ก็คือราคาสูงเลยก็คือสูงทัดเทียมกับพวก Sony เอ เจ็ด อาร์ Mark สอง เลยอะไรประมาณนี้ ซึ่งราคาเนี่ยถือว่าแรงมากๆในสมัยนั้นนะครับ ปัจจุบันเนี่ยถามว่าราคายังแรงอยู่ไหม ราคาก็ยังแรงอยู่นะ ผ่านไปเกือบ สิบ ปีเนี่ย เพราะมันเป็นกล้องที่หาได้ยากแล้วคนใช้ค่อนข้างน้อย แล้วก็ในสมัยนี้ก็คือมันไม่ออกตัวที่มันจะมาแทนตัวนี้ได้ เพราะฉะนั้นก็คือราคาเนี่ยจะค่อนข้างสูงเลย ราคาปัจจุบันนะมือสองเนี่ยจะอยู่ที่ตั้งแต่ ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทอะไรประมาณนี้ ห้าหมื่น หกหมื่น ไปจนถึง แปดหมื่นเก้าพัน ขึ้นอยู่กับคนขายแล้วก็สภาพของตัวกล้องที่ได้มานะครับผม ซึ่งตัวนี้ก็คือต้องไปหาราคากันดีๆ ต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าใครเห็นตัวนี้เนี่ยในออนไลน์ราคาดีๆเนี่ยต้องซื้อรีบซื้อเก็บไว้เลยนะ เพราะว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะขายได้สูงกว่าราคาที่ซื้อมาก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดโซนี่ออกตัวใหม่มาแทนตัวนี้ไอ้ตัวนี้มือสองราคาก็อาจจะตกลงไปเลยได้ด้วยเช่นกันนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าจะเป็นไงนะครับ แต่ณจุดนี้ถามว่ากล้องตัวนี้น่าใช้ไหมแน่นอนครับผมสำหรับสายสะสมตัวนี้เนี่ยน่าเล่นพอสมควรเลย ก็คือมันเป็นกล้องที่กล้องโซนี่ไม่กี่ตัวเนี่ยที่ถือว่าเป็นกล้องคลาสสิกของเขานะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งในนั้นนะครับ ก็ถ้าชอบนะก็ลองไปหาซื้อหาเล่นดูได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครงบไม่ถึงหรือราคามันแรงไปเนี่ยก็อาจจะไปหา เอ เจ็ด ซี แล้วก็ใส่เลนส์ สามสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดแปด ใส่ไปถ่ายท่องเที่ยวก็ทำได้เช่นกันนะขนาดก็จะใหญ่ตัวนี้มาหน่อยนึงนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูรูปที่ได้จากกล้องคอมแพคอายุเกือบ สิบ ปีของ Sony ตัวนี้กันนะครับ